สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ สูตร 12 60 0 นะครับก็คือโมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตใช้ทำอะไร ตัวนี้ใช้ในการกระตุ้นรากฝอยบำรุงดอก ย้ำนะครับกระตุ้นรากฝอยบำรุงดอกตัวนี้ไม่มี K ยังไม่มีการบำรุงติดผลอ่อนอะไรทั้งสิ้น ต้องการให้แค่รากฝอยเจริญเติบโตแข็งแรงและ การติดดอกเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ใช้พ่นทางใบ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ปุ๋ยตัวนี้เนี่ยเขาใช้ไว้ทำอะไร ปุ๋ยตัวนี้นะครับในตัวโนบาเนี่ย จะมีปริมาณธาตุอาหารเหล็กอยู่ประมาณ 2% แมงกานีส 4% ทองแดงอยู่ 4% สังกะสี 15% ซึ่งเป็นจุลธาตุทั้งหมดเลย ตัวนี้จะช่วยในการแตกตา แล้วก็ออกดอกตายอด ป้องกันอาการใบแก้วในพืชตระกูลส้ม พืชตระกูลมะนาว ไม่ได้ใช้เฉพาะส้มมะนาวครับพืชอย่างอื่นก็ได้ที่ต้องการ กลุ่มจุลธาตุเหล่านี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร 10 50 10 ตัวนี้เนี่ยใช้ในการทำอะไร ถ้าดูจากสูตรฟอสฟอรัสสูงกว่าเพื่อนเลยประมาณ 50% นะครับช่วยในการสร้างพลังให้พืชเพราะมันอยู่ในรูปของ ATP พวกนี้มันหมุนเวียนได้ เพราะนั้นมันจำเป็นสำหรับในการแตกรากใหม่ นะครับการย้ายปลูกการเร่งการสร้างดอกเขาจะใช้ฟอสฟอรัสในการรองพื้นนะครับหรือพ่นทางใบให้เพื่อให้มันแตกรากดีโดยเฉพาะพวกผักกินผลต่างๆนะครับใช้ในการรองพื้นได้พวกผลไม้อะไรพวกนี้และไม้ดอกไม้ประดับกล้วยไม้พวกนี้ก็ใช้พวกนี้ในการ ติดดอกได้ดี ระยะการเจริญเติบโตที่ใช้ก็คือการเจริญเติบโตทางลำต้นใบก็ใช้ได้ แต่อาจจะไม่โดดเด่นมากนักเหมือนที่มีไนโตรเจนสูงและก็ในระยะออกดอกติดผลตัวนี้เขาเน้น กลุ่มเขาเรียกว่าอะไรลำต้นใบไม่สูงมากนักแต่เน้นดอกนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตรนี้ใช้ทำอะไรปุ๋ยสูตรนั้นก็คือ 3 21 5 ปุ๋ยสูตรนี้มีไนโตรเจนประมาณ 3% ฟอสฟอรัส 21% โพแทสเซียม 25% ถ้าดูจากสูตรปุ๋ยสูตรนี้ใช้ในการอะไรครับติดดอกออกผลเพิ่มน้ำหนักนั่นเองนะครับเพราะนั้นการเลือกใช้ปุ๋ยสูตรนี้เนี่ยไม่ควรใช้ในการเร่งใบและเร่งต้นนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับตัว Nutec Balance ตัวนี้นะครับใช้ในการทำอะไร สูตรของ Nutec Balance ก็คือ 16 16 16 ก็คือ NPK เนี่ยเสมอกันเลย แล้วจะเพิ่มธาตุรองแมกนีเซียม 1% แคลเซียม 0.5% และมีจุลธาตุด้วยเรืออาหารเสริมนะครับเหล็ก 0.3% สังกะสี 4% โบรอน 0.3% ตัวนี้ใช้ในการสร้างสมดุลการเจริญเติบโตของพืชว่าด้วยธาตุอาหารที่ครบถ้วนอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าใครชาวสวนก็คงจะเคยใช้กันอยู่พอสมควรนะครับเป็นสูตรเสมอนั่นเอง สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับนูแทคไฮเอ็นตัวนี้ประกอบด้วยธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับประกอบด้วยไนโตรเจน 18% ฟอสฟอรัส 6% และโพแทสเซียม 12% แมกนีเซียม 1.5% แคลเซียม 4% เหล็ก 0.2% แมงกานีส 0.3% ทองแดง 0.2% สังกะสี 3% และโบรอน 0.2% ถ้าดูจากตัวนี้เนี่ยประกอบด้วยธาตุอาหารรองหลักอาหารรองและก็จุลธาตุเกือบครบทุกตัวเลย นะครับ ใช้ให้ผลใหญ่ใบสมบูรณ์ ถ้าแน่นอนในสูตรนี้นะครับก็จะประมาณ 18 6 12 นั่นเองนะครับใช้ได้กับทุกพืช สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร 23 12 6 ของบริษัทนี้เขาแนะนำใช้ยังไงนะครับ ปุ๋ยตัวนี้เขาแนะนำใช้ในการปลูกอ้อยก็คือใช้ในการรองพื้นโดยเฉพาะอ้อยที่เป็นอ้อยที่ปลูกใหม่ เป็นพวกประเภทดินทรายใช้รองพื้นปลูกประมาณ50 กิโลกรัมต่อไร่ สมัยก่อนเนี่ยก่อนๆเนี่ยเขาใช้16 16 8ใช่ไหมครับไม่งั้นยี่ก็21 78แต่ถ้าเป็นดินทรายอ้อยปลูกใหม่เนี่ยเขาแนะนำให้ใช้23 12 6กระสอบเดียวก็พอนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับตัวเกอร์มาพลัสเนี่ย มีองค์ประกอบของธาตุอาหารอะไรบ้างประกอบด้วยแมกนีเซียม ที่ละลายน้ำ 3% ปริมาณตัวโบรอนที่ละลายน้ำประมาณ 1% เพราะนั้นเกอร์มาพลัสเนี่ยมีแมกนีเซียมแล้วก็โบรอนอยู่2ตัวใช้ในการส่งเสริมการออกดอกติดผลฟื้นฟูสภาพต้น สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับโฟว่าสังกะสีตัวนี้เป็นธาตุอาหารพืชนะครับมีคุณสมบัติป้องกันการขาดธาตุสังกะสีที่มันเกิดอาการใบแก้วใบลายในพืชตระกูลส้มทั้งหลายนะครับโดยโฟว่าสังกะสีนี้มีสังกะสีที่ละลายน้ำประมาณ 10% และสังกะสีตัวนี้อยู่ในรูปธาตุอาหารเสริมที่อยู่ในรูปออร์แกนิกคีเลตก็คือเขาเอาตัวคีเลตที่เป็นสารอินทรีย์เนี่ยมาจับกับสังกะสีรวมให้เป็นออร์แกนิกคีเลตซิงค์นั่นเองนะครับอันนี้ใช้ได้กับไม้ผลไม้ยืนต้นไม้ทั่วไปได้เลยนะครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยชาลีเฟสสูตร 0 60 20 ตัวนี้ใช้ทำอะไรตัวนี้เป็น กรดฟอสฟอริกอยู่ในรูปเกรดคุณภาพสูงละลายน้ำได้ดี pH ต่ำ เหมาะสำหรับน้ำที่เป็นน้ำกระด้างดินปูนหรือ pH ที่เป็นกลางก็ได้ ช่วยป้องกันโรคเช่นโรครากเน่าโคนเน่ามีธาตุฟอสฟอรัสสูง ช่วยยับยั้งการแตกใบอ่อนของพืชได้อย่างเด็ดขาดนะครับ ป้องกันผลร่วงได้ดีเป็นพิเศษเป็นแหล่งอาหารสำหรับพืชกระตุ้นการออกดอกอย่างรวดเร็ว สีสันสวยงามไม่มีคลอไรด์ไม่มีโซเดียม พ่นไปแล้วเนี่ยจึงทำให้ไม่มีอาการใบไหม้ตามมาใช้ในพืชได้ทุกชนิด ระยะที่ใช้คือระยะเติบโตทางลำต้นและก็ใบระยะออกดอกแล้วก็ติดผลนะครับ